สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมา ย้าย ต้นโกศลที่บ้านไร่วังพยอมได้ปักชำไว้เมื่อปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้แตกพุ่มแล้วนะคะ โกศลใบบิดแล้วก็ใบบ่วงแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เริ่มหายากนะคะสำหรับโกศลชนิดนี้นะคะ ถ้าอยู่ตากแดดนะคะ ใบเขาจะสวยมากๆเลยนะคะ จะมีหลายสี แต่ถ้าอยู่ในร่มแบบนี้ บ้านไร่วังพยอมตั้งไว้ในร่มเลยนะคะ ในร่มที่หลังคาเป็นสังกะสีเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ใบเขียวปี้เลย แต่ถ้าอยู่แดดเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สีจะสวยๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยว บ้านไร่วังพยอมเปลี่ยนลงกระถางแล้ว เดี๋ยวเราจะ เอามาตั้งตากแดดนะคะ ให้ต้นเขาสีสวยๆบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เราออกจากกระถางแล้วนะคะ ว้าว รากเขาเหมือนจะเน่านะนี่นะนี่1 ปีผ่านไปทำไมใบเขากร่อนๆ เดี๋ยวไม่เป็นไร ขยุ่มลงน้ำปูนใส่ไปก่อนนะคะ ต้นไหนไม่งามต้นไหนมีปัญหานะคะ อันนี้ไม่มีปัญหา เดี๋ยวลงกระถางนะคะ อันนี้เดี๋ยวลงกระถางใหญ่ เพื่อ ว้าว มีไส้เดือนด้วย ว้าวว้าวตัวใหญ่ด้วย นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ตัวไส้เดือนนะคะ ตัวใหญ่ด้วย เดี๋ยวเราจะมาใส่กระถางใหญ่นะคะ เพราะว่าบ้านไร่วังพยอมจะเอามาปลูก โชว์นะคะ ใบเขาสวยดี นี่ค่ะ เราก็จะมาย้ายเขาเปลี่ยนกระถางใหม่นะคะสำหรับโกศลใบบิดเกลียว แล้วก็ปลายใบจะเป็นบ่วง เขาเรียกว่าบ่วงหางกระเวนนะคะ แต่ไม่รู้ชื่อเขานะคะ เพราะโกศลมีอยู่เป็นพันๆชนิดเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรบ้างจำไม่ได้นะคะ รู้แต่ว่าเขาสวยนะคะ ตอนนี้เขาเขียวไปนิดนึงนะคะ หนึ่งกระถางนะคะ ส่วนต้นนี้ก็รากดีนะคะ ออกเยอะเลย เราก็จะเอาลงกระถางใหม่ เปลี่ยนดินใหม่ ให้เขาใช้ไรกว่าเดิมนะคะ ดินตรงนี้ก็ผสมด้วย มูลไส้เดือนนะคะ เป็น ดินทดลอง ที่เขาให้ มูลไส้เดือนมานะคะ นี่อีกหนึ่งต้นนะคะ อันนี้รากก็สมบูรณ์นะคะรากยังขาว นี่ใบเขาใหญ่ดีไหมคะนี่ค่ะ อันนี้รู้สึกว่าจะคนละพัน กับที่บ้านไร่วังพยอม ได้ลงกระถางไปแล้วนะคะเพราะว่าตอนก่อนนู้น ของบ้านไร่วังพยอมมีเป็น10 ชนิดเลยนะคะ แล้วก็ ตายไปบ้าง แบ่งให้เพื่อนไปบ้างนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งกระถางใส่กระถางเล็กเอา เพราะว่าต้นนี้เขาไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะที่แช่ น้ำปูนใสนะคะ นี่ค่ะ เราเปลี่ยนดินใหม่แช่น้ำปูนใสคงไม่มีปัญหา แล้วก็ใส่ดินเหมือนเดิม <coughs> อากาศเริ่มเย็นเสียงของบ้านไร่วังพยอมนี่เริ่มเครือเลยนะคะ เพราะเป็นคนไม่ชอบอากาศเย็นนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ได้อีก4กระถางนะคะ แล้วไว้เขาใบสวยๆเต็มที่แล้วบ้านไร่วังพยอมจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเขาจะมีสีสันที่สวยสดงดงามขนาดไหนนะคะวันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ